อีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับที่ The Match นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลในเมืองไทยจะเริ่มต้นขึ้นนะครับวันนี้เขานัดเราว่าจะพามาดูความคืบหน้า
อืม ครับ
ของสนามความพร้อมของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะโย
อืม ครับเขาบอกว่าความเป็นอินเตอร์ความอลังการเป็นยังไงที่พรีเมียร์ลีกเป็นยังไง
ครับ
วันนี้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ราชมังคลาเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่ามันจะอลังการจริงหรือเปล่า
ครับ เราเดินจากข้างนอกมามันก็จะมีพวกอุโมงค์มีพวกซุ้มมีห้องทำงาน
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ที่ราวกับยกออฟฟิศใหญ่ๆเนี่ยมาไว้รอบๆสนามราชมังคลาเลย
อืม ผมว่าน่าจะมีเกือบห้าหกสิบซุ้มจะถึงหรือเปล่าหรือว่าจะเลยหรือเปล่าอืม
นะฮะ เยอะมากเยอะมากเยอะมากเป็นเป็น operation ของของการทำงานนะฮะและนี่ที่เราจะพาเข้าไปเนี่ยคือพี่วินิต
ใช่ครับ ครับ ครับ
อยู่ข้างในแถลงให้รู้ความคืบหน้า
ใช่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  ครับ
นะครับพูดถึงทุกปัญหาทุกเรื่องให้นักข่าวถามนักข่าวอยู่กันเต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในสนามครับ
อืม ใช่ครับ ครับ
แมนยูจะซ้อมประมาณห้าโมงเย็นนะเราจะเปิดให้เข้าน่าจะประมาณบ่ายสามโมงครับประมาณบ่ายสามประตูเปิดนะครับ ก็มาก่อนก็นั่งบน <laughs> อัฒจันทร์ข้างบนก่อนนะครับ ส่วนบริเวณตรงลู่วิ่งนะก็จะเป็นของผู้สนับสนุนนะก็จะไป
ถ้าเคยไปโอลด์แทฟฟอร์ดหรือว่าไปแอนฟิลด์
โอเคนะครับครบนะครับ
คุณจะต้องซื้อตั๋ว
เดี๋ยว วันนี้ผมขออนุญาต
stadium tour วันนี้เรากำลังจะซื้อ
แน่นอน
นำเส้นทางเล็กๆนะ
ตั๋ว stadium tour
มันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนกับที่ไปแอนฟิลด์หรือว่าไป
ครับเส้นทางแรกที่เราจะขึ้นไปวันนี้คือไปห้องวี
ครับ
ไอ พีของทางสโมสร
โอลด์แทฟฟอร์ดหรือเปล่า
อ่า
ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพากันไป
ทางสโมสรได้ให้เราจัดห้องวี
เดี๋ยวจะมีจะมีทีมงานพาไป
ไอ พีต้อน
ใช่ครับ
นะครับเป็น stadium tour เลย
รับแขกวี ไอ พี ของเขาเราจะอาจจะต้องเตรียมกำลังนิดนึงนะครับเพราะจะเดินขึ้นอัฒจันทร์ข้างบนนะครับ
อืม
เพื่อความแข็งแรงของทุกคน แบกหามนิดหน่อย
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีอย่างนี้นะอันนี้เพิ่งมาปูหญ้าเทียมทำสีใหม่นะครับที่เราดูจากข้างนอกนี้
การที่เราขึ้นไปดูห้อง วี ไอ พี ข้างบนก่อนเราก็จะมีโอกาสมองจากมุมบนของสนามนะครับ
เราจะเริ่มต้นจากห้อง วีไอพี
ว่ามองลงมาแล้วสนามมีความพร้อมขนาดไหนนะ
ก่อน นะครับ ว้าวนี่คือเดินลงสู่สนามแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นะฮะนักกีฬาก็จะเดินลงสู่สนามแบบนี้
อันนี้นี่มันพรมเลยนะ
เป็นพรมเลยนะครับเป็น
เป็นพรมเลยนะ
red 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 carpet นะฮะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะเดินลงไปตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้อง
อืม
วี ไอ พี ก่อน
ครับ
นะครับ นี่คือ วี ไอ พี เล้า
ครับ
นะฮะฝั่งขวานี่จะเป็นแมนยู
ใช่ครับ
ฝั่งซ้ายเป็นลิเวอร์พูลนะครับ
เอาติดติดกันแบบนี้ขั้นแค่สิบเมตรพี่ปู
ใช่แล้วแล้วมันจะมีทางออกจากกระจก
ครับอืม
จากในห้องมามาสู่
ครับ
เรียนย้ำอีกครั้งนะครับขวามือเป็น
บริเวณที่นั่งดูข้างนอก
ใช่ครับ
คือมันคล้ายกับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือที่แอนฟิลด์เลย
แมนยูนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นลิเวอร์พูลนะครับ
มันต้องบอกว่าจำลองบรรยากาศจาก
รถวี
ใช่
ไอพีทั้งหลายเนี่ยจะ
ที่อังกฤษมาเลย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในห้องกัน
มาอยู่กันตรงนี้
ครับ
ประเด็นก็คือว่า ห้องมันอาจจะไม่ได้หรูหราอะไรมากมายแต่ถ้าใครที่เคยเห็น
ครับ
ราชมังคลากีฬาสถานเดิมเนี่ย
อืมอืม
มันจะไม่มีห้องลักษณะแบบนี้
เขาต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไป มัน renovate ให้มัน
ฮะ
ยุคใหม่พี่ปูมัน new look ขึ้นมา
ครับ อันนี้ทำเพื่อเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเสร็จแล้วนั่งดู
ใช่ครับ
บรรดาผู้บริหารของแมนเชสเตอร์อยู่ข้างบนนั่งดูดื่มวงดื่มไวน์กันแล้วก็เดินออกไปนั่งบริเวณนี้นะฮะ
ครับอืม ใช่ใช่ ครับ
นี่แหละครับอ่า ฟ้าบ แล้ว take view กันตรงนี้เนี่ย
อ่า พอมาถึงอ่าช่วงที่แมตช์เริ่มแข่งนี่นี่
ครับ อ่า
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเขาจะ
มันก็จะเป็นจุดที่ดีที่สุด
อ่านั่งชมนี่ถือว่ากลางสนามนะพี่ปูเพราะว่าคนละฝั่งก็
อ่าฮะ
ดูได้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดในสนาม
ครับเขาบอกว่าอ่า วี ไอ พี ของทั้งสองทีมเนี่ยมาร่วมพันคนเลยนะโย
ครับ อืมฝั่งละห้าหกร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะอืม
อ่า ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงต้องเตรียมไอ้ห้อง
ครับ
hub factory ต่างๆเนี่ยเพื่อรองรับตรงนี้
ครับ
นะครับ รูปแบบของการเซต
ครับ
เซตที่นั่งโยนอกจากอัฒจันทร์ทั่วไป
อืมอืม ครับ
ที่มีเก้าอี้นั่งปกติอยู่แล้วเขาเพิ่มเราจะไม่เห็นว่ามันไม่มีลู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ใช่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 
ปกติราชมังคลามีลู่นะ
ครับ
อ่า
แต่ว่ามีเก้าอี้เพิ่มขึ้นมาอ่าลองลองดูให้ให้เหนือถ่ายดูว่ามันมีเก้าอี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มันมีพื้นที่
ครับ เป็นฟลอร์
ยกระดับกันมาเป็นฟลอร์ยกระดับขึ้นมา
อ่าครับอ่าฮะ ซึ่งตรงนี้น่าจะได้อีกหลายพันที่นั่งนะครับรอบๆทั้งทั้งตรง
ใช่ครับ อืม
ด้านที่อัฒจันทร์มีหลังคาด้านตรงข้ามนะครับแล้วก็ด้านหลังทั้งสองด้านนะครับ
ครับ ใช่
ก็จะขึ้นมาสี่ ห้า หกชั้นจนกระทั่งมันไปเชื่อมกับเก้าอี้เดิม
ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
ถ้าใครดูในด้านซ้ายนี่นี่เก้าอี้เนี่ยเขาจะอันนี้เรียบร้อยแล้วสีดำพี่ปู
ครับ
ทางด้านซ้ายนี่
โอ้โหอลังการมากเดี๋ยวไปดูพื้นสนามกัน
ครับ
ระหว่างเดินลงสนามก็เจอพี่วินิตสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วยครับสวยงามมากพี่
อ่า
สมบูรณ์แบบมาก <laughs> สวัสดีครับครับเออ เดินจากพรมมา
ครับ
มาถึงหญ้า
เอ
คำ
ไม่รู้อะไรนิ่มกว่ากัน
เออเออคำถามคือคำถามจะถามตรงนี้ว่าหญ้ากับพรมอันไหนนิ่มกว่ากัน
<laughs> อา
ปีนี้เราจะได้แชมป์
ลองสัมผัสดูนะครับ
ครับ นี่
คือคือหญ้าก็
ครับ
โยเตะบอลที่นี่บ่อยๆโยจะรู้ว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนยัง
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยม
ไงบ้าง
อันนี้เปลี่ยนหมดนะ
เปลี่ยนหมดใช่ใช่
อันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนหมด
ต้องลุยทุกแชมป์ให้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ความเรียบต้องบอกก่อนว่าความเรียบเนี่ยค่อนข้างจะร้อยต้องบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ปีนี้ ดีมากครับ
ครับ
พี่ปูเขา renovate เขารื้อหญ้าประมาณสองสามเดือนที่ผ่านมาละรื้อเป็นทรายรื้อเป็นพื้นหมดเลยนะ
และในช่วงในช่วงหนึ่งเดือนตอนเนี้ยหนึ่งเดือนก่อนหน้าที่แมตช์จะเริ่มเนี่ยตัดหญ้าทุกวัน
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้มันเกินเจ็ดมิลลิเมตรหรืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ครับ
นี่ตัดทุกวันนะฮะ
อืม ใช่ครับ
แล้วดูลายมันลายของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับโอลด์แทฟฟอร์ด
นี่นี่นี่ ครับอืมที่สนามซ้อม
อ่านะครับ นี่แนท
อ่าครับ
นี่แนทเอ่อแมนยูนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
อืม
อ่า
ครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างพอคุณไปโอลด์แทฟฟอร์ดบ่อยๆเนี่ยคุณมาเห็นอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามัน
ครับ อืม มันใกล้เคียงไหมมันเหมือนไหมอ่า
อ่า
เออผมรู้สึกว่าผมไม่เคยคือคือหญ้าหญ้าที่เห็นเนี่ยมันมันดูแล้วเออเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงเล่นที่แอนฟิลด์ที่โอลด์แทรฟ
ครับ
สวัสดีครับ
ฟอร์ดอยู่แล้วในระดับพรีเมียร์ลีกเขาก็มีหญ้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอเอ่อยอมรับว่าคือเราได้มาเห็นแบบเนี้ยก็เชื่อว่านักฟุตบอลมาเล่นแล้วเนี่ยคงจะรู้สึกถึงความเข้มข้นของเกม speed บอลต่างๆการเคลื่อนเกมมันจะทำให้เราดูบอลได้สนุกขึ้นครับ
แนท
อืม
เวลาเราไปโอลด์แทฟฟอร์ดนะเราไม่มีสิทธิ์เดินมาตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะถูกไหมมันจะถูกกันไว้ข้างนอก
อ่า ใช่
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอสิ้นสุดฤดูกาลทีเขาจะแซะหญ้าไปแล้วก็ขายเป็นที่ระลึกให้
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
อันนี้ก็คล้ายกันนะอารมณ์เดียวกัน
อ่าก็ <laughs> สำหรับผมคือแค่ดูก็อิ่มเลยครับพี่เป้
นะเนาะเออ
แค่เห็นแค่ดูก็อิ่มแล้ว
เออเออรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านเรา
ครับ
นะครับอ่าฮะว้าวว้าวนี่คือ locker room นะฮะยกแอนฟิลด์ไว้ที่นี่เลย
ใช่ครับก็ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ปูแต่ว่าดู
ครับ ใส่ใจรายละเอียดเนาะขนาดเก้าอี้ยังเป็นเบาะหนังเลยอ่ะ
ปกติ ใช่ใช่นี่เป็นหนัง เบาะหนังนิ่มๆแล้วก็นั่งอื้อหือ
อ่าฮะ นี่ นะฮะ
นี่นี่นี่
โมเมดซาร่านะฮะ
ครับแล้วดูดูดูพื้นดูพื้น
นะครับ อ่า
แหม
คือคือต้องบอกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะทั้งหมดนี้คือความพร้อมของ
ครับ
The Match นะครับเราพามาตะลุยราชมังคลากีฬาสถานที่เราไม่เคยเห็นในรูปแบบนี้มาก่อน
ครับ อืมอืม ใช่ครับนี่การมันมันต้องบอกว่ามันเป็นการ change ราชมังคลากีฬาสถานให้เป็นคล้ายๆกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลย
ใช่ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าคนไทยทำได้นะครับ
อ่า ครับ
อ่ะพบกับความมันของเกม The Match นะครับสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับวันนี้ฟุตบอลร้อยแปด Vlog ลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ